ว่าไปแล้ว จากที่ฟังท่านแดงพูดนี่น่าอัศจรรย์มาก เปรียบเสมือนถ้าหากว่ากรรม
อืม
คือการกระทำ ถ้าไม่มีกรรมร่วมต่อกันก็ย่อมไม่ได้รับผลนั้น
ถูกต้องแล้ว
ก็แปลว่าท่านแดงเคยมีกรรมร่วม ก็เลยได้พบเจอสิ่งนี้ เฮ้ย ท่านตุ้ยเคยพบเจออย่างนี้หรือไม่
หม่อมฉันไม่เคยพบเจอเลยพระเจ้าค่ะ
ท่านเอ็กล่ะ
หม่อมฉันก็ยังไม่เคยพบเจอพระเจ้าค่ะ
มันช่างน่าอัศจรรย์ใจ หากเราไม่ได้ย้ายเมืองมาที่นี่เราก็คงจะยังไม่ได้รู้เห็นเรื่องราวเช่นนี้
ใช่
ท่านทำลองเช็คดูสิเขาอยากสนทนากับเราหรือไม่
มันขึ้นข้อความห้าคำ
เขาอยากคุยกับเราเหรอ
เขาอยากสนทนา
เขาอยากสนทนาสา
เขาอยากสนทนาสาธุ
งั้นท่านทำลองส่งจิตคุยกับเขาสิหากสนทนานั้นเขาพูดภาษาเรา ได้หรือไม่
ได้
ได้
ขึ้นมาได้
งั้นก็ต้องเป็นธรรมดาธรรมชาติ นะถ้าหากว่าเป็นไปได้นั้น เราก็อยากสนทนากับเขาเช่นเดียวกัน เสียงอะไร
ข้ารู้สึกหนาวเหลือเกิน
เสียงสะอื้นมาเลย
แดง
สัญญาณของเขาสะอื้นสัญญาณของเขามีความทุกข์มาก
ท่านทำเช็คสิเขาอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
นี่เขาอยู่ตรงนี้
ฮะ เขาอยู่ตรงนี้
ใช่
ท่านลองเปิดตาทิพย์ให้ทุกคนเห็นสิทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
โอ้ยท่านแดง
โอ้ท่านอยู่ตรงนี้
ท่านแดงนี่แหละ นี่แหละผีตนนี้แหละที่ ใช่เหรอท่าน ที่ข้าพเจ้าเห็น
นี่หรือที่เรียกว่ากองกอย
โอ้ย ท่านน่าสงสารท่านแดง
ท่าน นามว่ากองกอยหรือ
หม่อมฉันมีนามว่ากองกอยพระเจ้าค่ะ
ผีกองกอย
แล้วทำไมเจ้าถึงร้องไห้
แล้วทำไม เจ้าถึงร้องไห้
หม่อมฉัน หม่อมฉันอยากได้บุญเหลือเกิน ตอนนี้หม่อมฉันต้องหิวต้องทรมานพระเจ้าค่ะ
เขาหิวและทรมาน
แล้ว เจ้าเกี่ยวข้องกับใครหรือไม่
เมื่ออดีตกาล
ในทหารของเราเจ้ารู้จักหรือไม่
เมื่ออดีตกาลหม่อมฉันเป็นเพื่อนกับท่านแดงพระเจ้าค่ะ
ท่านแดง
ใช่ท่านกิตติเดชหรือไม่
ใช่แล้วท่านแดง
ข้าจำเขาได้ ท่านกิตติเดชนั่นเอง
ที่แท้ก็ท่านกิติเดชเองเหรอ ทหารฝีมือดี
น่าสงสารยิ่งนักท่าน
เมื่อตอน ที่เป็นมนุษย์ เมื่อตอนที่เป็นทหารของเราเขาเคยทำบุญให้ทานหรือไม่
หม่อมฉันไม่เคยเห็นเขาทำบุญให้ทานเลยพระเจ้าค่ะ
เป็น
เช่นนี้นี่เอง
ท่านไม่เคยให้ทานเลยหรือท่าน
หม่อมฉันไม่เคยให้ทานเลยพระเจ้าค่ะ
ขอเรียกนามท่านว่าท่านเดชแล้วกันท่านเดช
พระเจ้าค่ะ
ท่านไม่เคยให้ทานเลยหรือ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
อดีตของท่านมีความโลภเป็นอาจินใช่หรือไม่
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
มีแต่กอบโกยเข้าตัวใช่หรือไม่
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างนั้นหรือไม่ท่านแดง
เป็นเช่นนั้นจริงๆพระเจ้าค่ะ
ชีวิต ช่างน่าสังเวชมาก วันหนึ่งก็เกิดเป็นมนุษย์ สุดท้ายมอดม้วยสิ้นดับลง ก็ต้อง เป็นจิตวิญญาณที่น่าสังเวชใจ เพราะความโลภความอยากความหยาบ ศีลไม่รักษาท่านเคยรักษาไหม
หม่อมฉันไม่เคยรักษาเลยพระเจ้าค่ะ
ข้าว่าแล้ว ท่านต้องไม่เคยรักษาศีลห้า เพราะถ้าหากว่าท่านมีศีลห้าข้าไม่เชื่อจริงๆว่าท่านจะมีสภาพเช่นนี้ เพราะ ถ้าบุคคลใดรักษาศีลห้าเป็นอาจินนั้นจะต้องมีแสงบุญแสงบารมีคุ้มครอง แต่ข้าเห็นสภาพท่านก็น่าสังเวชใจ มีแต่กระดูกหน้าตา น่าสงสาร ชีวิตของท่านต้องมาอยู่ภพภูมิเช่นนี้
อ่ะงั้นให้ท่านแดง ช่วย
ท่านแดง
กิตติเดชหน่อย
เมื่อเมื่อท่านเดชมีบุญสัมพันธ์กับท่านต้องช่วยท่านเดชเถิด
ท่านพญาธรรม หม่อมฉันอยากช่วยเขาพระเจ้าค่ะ
สาธุ
ด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสอง ผีกองกอยทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองจงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด
ให้ถึงผีกองกอยทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุ
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณท่านพญาธรรมและท่านแดงที่ช่วยข้าข้าขอบคุณทุกๆท่านเลย
ท่านรู้สึกดีขึ้นหรือไม่
ผมฉันรู้สึก อิ่มเอิบใจขึ้นมาพระเจ้าค่ะ
อืม
สดชื่นไปทั่วทั้งร่างกายเลยพระเจ้าค่ะ
ดีมาก นี่ก็ ทำให้ข้าสังเวชใจขึ้นไปอีก สังขารมนุษย์นี่หนาไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตายท่านเห็นไหมทุกท่าน
พระเจ้าค่ะ
ท่านแดงท่านตุ๋ย
พระเจ้าค่ะ
ท่านเอ็ก อันสังขารนี่หนามันไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของธรรมดาที่สำคัญบุญบารมีสร้างไว้เถิดรักษาศีลห้าเป็นอาจินสำรวมไว้กายวาจานั้นการกระทำจะนำพาสู่ภพภูมิ สังเวทนาหากไม่มีบุญ เป็นเช่นนั้น ก็แปลว่าเมื่อเรามีสังขาร เราก็จะต้องหมั่นสร้างคุณงามความดีรักษาศีลห้า ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ความอิจฉาริษยาจงอย่าได้มีเถิด มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างสลายไปได้เพราะรักโลภโกรธหลงเบาบางนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ท่านเดชถึงแม้การนี้สังขารของท่านจะล่วงโรยไปแล้ว จิตวิญญาณของท่านก็ยังอยู่ ท่านปรารถนาจะสร้างบุญกับเราหรือไม่
หม่อมฉันปรารถนาที่จะสร้างบุญกับพระองค์พระเจ้าค่ะ
สาธ
สา
ุ
ธุ
สาธุ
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 เราอนุญาตให้ท่านร่วมสร้างบุญกับข้านะ
เราอนุญาต ให้ท่าน ได้สร้างบุญบารมีไปกับเหล่าทหารของข้าและข้า ที่จะนำทัพศีลทัพธรรมนี้ บอกข่าวผู้คนให้สร้างคุณงามความดีท่านไม่ต้อง เสียใจไป เพราะสิ่งที่ท่านจะเดินก้าวต่อไปนั้น นี่คือชาติสุดท้าย เพราะฉะนั้น จงร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันเถิดโมทนาบุญที่ข้าสร้าง และสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับไปคุ้มครองท่านในรูปแบบของทิพย์ ให้ท่านมีความสุขกายสบายใจ ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะ
ขอบคุณท่านพญาและท่านธรรมพระเจ้าค่ะ หม่อมฉัน จะถือโอกาสนี้ไปดลจิตให้ผู้คนทั้งหลายมันศึก มันรักษาศีลห้า ให้ทั่วหน้าพระเจ้าค่ะ
ดีมาก
สาธุ
ข้าโมทนาบุญกับท่านเพราะฉะนั้นท่านก็จงไปเถิดนะอย่าได้ ทำให้ผู้คนหวาดกลัวอีกต่อไปเลยร่วมสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะท่านเดชนะ
พระเจ้าค่ะ สาธุ
ไปเถิด
ไปเถิด เฮ้ย ท่านเคยเห็นเรื่องราวเช่นนี้หรือไม่
หม่อมฉันไม่เคยพบไม่เคยเจอเลยพระเจ้าค่ะ
ที่บ้านพญาธรรมของเรานี่ มีหลายเรื่องราวมาก ท่านเอ็กซ์ ตั้งแต่ข้ามาก่อตั้งที่นี่ ข้าก็ได้พบเจอเรื่องราวอย่างนี้มากมาย ท่านเคยเห็นหรือไม่
นี่เป็นครั้งแรกพระเจ้าข้า
ท่านตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆพระเจ้าข้า
<laughs> นะ
หม่อมฉันหวังว่าจะได้เห็นเรื่องตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นอีกทุกๆวันพระเจ้าข้า
โอ้ ท่านอยาก
<laughs>
อืม
เห็นอีกหรือ
เออ แต่ข้าก็ดีใจนะ ที่ข้าได้ช่วยเหลือจิตวิญญาณเหล่านั้นให้เขาพ้นทุกข์นะ ความทุกข์ของเขาช่างทรมาน ข้าก็อยากที่จะช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่ข้าจะทำได้ ในการที่ข้าจะมีอายุไข ต่อไปจนตราบสิ้นลม พวกท่านก็เหมือนกันนะ เราจะต้องเป็นกองกำลังแห่งคุณงามความดี เพราะยังมีโลกจิตวิญญาณอีกมากมายที่เราจะต้องรับรู้และช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน
หม่อมฉันรับทราบแล้วพระเจ้าค่ะ สา
สาธุ
ธุ
<laughs> ข้าจะมาหาพี่โดม คิดถึงท่านเหลือเกินพี่โดม ท่านอยู่ที่ไหน ข้าจะตามหาท่านให้เจอ พี่โดม ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน <laughs> พี่โดม พี่โดมพี่อยู่ไหน พี่โดม ข้าอยากเจอท่าน พี่โดมท่านอยู่ไหน พี่โดม พี่โดมท่านอยู่ไหน พี่โดม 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 พี่โดม
วันนี้ทำไมมันเย็นๆนะ
พี่โด ม
อย่างขนลุกเลยเนี่ยแปลกมากเลย
พี่โด ม พี่โดม
ทำไม ขนแขนเลยตั้งหมดแล้วเนี่ย
พี่โดม
<laughs> ทำไมมันหนาวขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะ คืนนี้ทำไมมันแปลกๆเนี่ย
พี่โด ม
อากาศเย็นชอบกลเชียว
พี่โด ม
ขนก็ลุกตลอดเลยแปลกไม่รู้เป็นอะไรคืนนี้
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ น ข้าคือเมียของท่าน
อากาศก็เย็นเยือก
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
ทำไมขนมันลุกได้แปลกนะ
น พี่โด
คืนนี้ก็เดือนมืดผิดปกติ
ท่านไปอยู่กับข้า
อากาศเย็นมากเลย
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
สงสัยต้องหนีไม่เข้าเวรแล้ววันนี้ไม่อยากไม่อยากลาดตระเวนแล้ว
น พี่ดู
เอ๊ะ คืนนี้มันช่างแปลกพิกล
พี่โด
อากาศก็เย็นผิดปกติ
ม พี่โด
เอ๊ะเหมือนมีเสียงหมาหอนด้วย
มทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า พี่โด
มันแปลกจริง
ม
เอ๊ะคืนนี้อากาศมันเย็นพิกล
พี่โด ม พี่โดมข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
ทำไมมันมีเสียงหมาหอนเยอะเหลือเกิน
นพี่โด ม พี่โด
วันนี้
มทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า
ทำไมข้าขนลุกตลอด
พี่โดม
ทำไมอากาศมันช่างเย็นน่ากลัวเหลือเกินวันนี้
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ นพี่โด
มีแต่เสียงหมาหอน
ม ทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า พี่โด
อากาศมันวังเวงพิกลวันนี้
ท่านโดม
ท่านตุ้ย ท่านอยู่ไหน
ท่านโดมอ่ะเจอท่าน
วันนี้อากาศมันแปลกพิกล ข้าขนลุกทั้งคืนเลยเป็นอะไรไม่รู้
หรือท่านเป็นเยี่ยงใด
พี่โดม
ไม่รู้อากาศมันเหมือน มันไม่ได้เย็นผิดปกติ แต่ว่าทำไมมันขนลุกทั้งตัวไม่รู้
หรือท่านข้าไม่เป็นนะ
มีแต่เสียงหมา อ้าว ท่านไม่เป็นเหรอ
ข้าไม่เป็นนะงั้น
แปลก
ต้องไปหาท่านพญาธรรมนั่นแหละ
ไปเหอะ รีบออกจากที่นี่เร็วๆเหอะมันแปลกพิกล
ไปเถอะ ไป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 
พี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้าพี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้า พี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้าเลย
เอ๊ะ คืนนี้ทำไมมันแปลกๆเนี่ย
พี่โด ม
อากาศเย็นชอบกลเชียว
พี่โด ม
ขนก็ลุกตลอดเลยแปลกไม่รู้เป็นอะไรคืนนี้
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ข้าคือเมียของท่าน
อากาศก็เย็นเยือก
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
ทำไมขนมันลุกได้แปลกนะ
น พี่โดม
คืนนี้ก็เดือนมืดผิดปกติ
ท่านไปอยู่กับข้า
อากาศเย็นมากเลย
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
สงสัยต้องหนีไม่เข้าเวรแล้ววันนี้ไม่อยากไม่อยากลาดตระเวนแล้ว
น พี่โด
เอ๊ะ คืนนี้มันช่างแปลกพิกล
มพี่โด
อากาศก็เย็นผิดปกติ
ม พี่โด
เอ๊ะเหมือนมีเสียงหมาหอนด้วย
มทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า พี่โด
มันแปลกจริง
ม
เอ๊ะคืนนี้อากาศมันเย็นพิกล
พี่โด ม พี่โดมข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ
ทำไมมันมีเสียงหมาหอนเยอะเหลือเกิน
นพี่โด ม พี่โด
วันนี้
มทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า
ทำไมข้าขนลุกตลอด
พี่โดม
ทำไมอากาศมันช่างเย็นน่ากลัวเหลือเกินวันนี้
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิ นพี่โด
มีแต่เสียงหมาหอน
ม ทำไมท่านไม่ได้ยินเสียงข้า
อากาศมันวังเวงพิกลวันนี้
ท่านโดม
ท่านตุ้ยท่านอยู่ไหน
ท่านโดมอ่ะเจอท่าน
วันนี้อากาศมันแปลกพิกลข้าขนลุกทั้งคืนเลยเป็นอะไรไม่รู้
โอ้ท่านเป็นเยี่ยงใด
ไม่รู้อากาศมันเหมือนมันไม่ได้เย็นผิดปกติแต่ว่าทำไมมันขนลุกทั้งตัวไม่รู้
ไป เดี๋ยวท่านข้าไม่เป็นนะ
มีแต่เสียงหมา อ้าวท่านไม่เป็นเหรอ
ข้าไม่เป็นนะงั้น
แปลก
ต้องไปหาท่านพญาธรรมแล้วแหละ
ไปเหอะรีบออกจากที่นี่เร็วๆเหอะ
ไปเถอะ ไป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 
มันแปลกพิกล
พี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้าพี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้า พี่โดม ทำไมท่านไม่เห็นข้าเลย
ท่านพญาธรรม วันนี้ตอนข้าพเจ้าลาดตระเวนอ่ะมีอาการแปลกๆพระเจ้าค่ะขนลุกทั้งตัวตลอดทั้งเวลาเลยพระเจ้าค่ะ
มีอะไรนะ มีสัญญาณ
มีสัญญาณน่ะ
ห้าคำ เกี่ยวกับอะไรนะ
เกี่ยวกับอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ เป็นดวงวิญญาณน่ะ
ใช่
นั่นสิพระเจ้าค่ะขนลุกตลอดเลย อากาศก็เย็นแปลกๆ
มันขึ้นว่าผู้หญิง
มันขึ้นว่าผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง มันแปลกมาก เขามาทำอะไร
มันขึ้นข้อความว่า ห้าคำ
เขาเป็นเมียของเจ้าเหรอ
เขาเขาเขา เขา
เขา
เป็น เขาเกี่ยว
เขาเกี่ยว
ข้องกับเจ้า
เขาเกี่ยวข้องกับเจ้าสาธุ
เขาเกี่ยวข้องกับเจ้าสาธ
สาธุ
เขาเกี่ยวข้องกับเจ้า
หรือว่า เป็นเมียข้าพเจ้าที่เสียชีวิตไปตอนที่ข้าศึกบุกพระเจ้าค่ะ
เป็นเช่นนั้นมีสัญญาณสะอื้นด้วย
อืมเป็นเช่นนั้น
เขาตายแล้วเหรอเขาหายไปข้าพเจ้าตามหาเขาอยู่พระเจ้าค่ะ
เขาตายแล้ว
ใช่
น่าสังเวชใจยิ่งนัก
ท่านโดม
แต่ท่านไม่เป็นไรนะท่านโดม ทำใจดีๆไว้ แต่แปลกมาก เราจะเจรจากับเขาได้ไหม
ได้
ได้ เขาก็อยากจะคุยกับเจ้า ถ้าคุยแล้วเขาจะคุยดีๆกับเราไหม
เป็นเช่นนั้น
ข้ารู้สึกรู้สึกว่าบรรยากาศมันอึดอัดเหลือเกินพระเจ้าข้า
ข้าก็รู้สึกเย็นๆ
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะเปิดตา ให้พวกเจ้าได้เห็นนะ
เออ พวกท่านเห็นอะไรหรือไม่
ท่านตุ๋ยนั่นท่านเห็นไหม
ท่านโดม ก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเมียท่านแต่สภาพข้า
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้
ข้าไม่กล้ามอง
หรือว่านางจะโดนไฟเผาท่านโดม
อาจจะเป็นไปได้
ใช่
ทำไมหน้าตาเสียโฉมหมดเลย
เป็นเช่นนั้น
นางโดนไฟเผา ท่านชื่อมีนามว่าเยี่ยงใด
ข้ามีชื่อว่ายายแดง
ยายแดงหรือ
เป็นเช่นนั้น
เป็นเช่นนั้น ยายแดง ทำไมท่านถึงได้เป็นอย่างนี้ท่านเป็นอะไรตายมาหรือ
ข้าถูกไฟคลอกตายพระเจ้าค่ะ
ถูกไฟคอกตาย อันนี้ใช่สามีของเจ้าหรือไม่
ท่านโดมคือสามีของข้าพระเจ้าพระเจ้าค่ะ
ท่านพญาธรรมข้าพเจ้าอยากช่วยเขามีพอมีแนวทางไหมพระเจ้าค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะพาให้บุญให้เจ้าเอ่ยปากนะเจ้าต้องเอ่ยปาก
ท่านพญาธรรมข้าพเจ้าอยากช่วยเขาพระเจ้าค่ะ
สาธุ
ด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองจงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
ข้าไม่เอาบุญ
ฮะ
ข้าไม่ต้องการบุญ
ทำไมเจ้าไม่ต้องการ
ทำไมเจ้าไม่เอาบุญ
ข้าอยากได้ท่านโดม
ท่านจะเอาท่านโดมไปไม่ได้ท่านโดมเป็นทหารของข้า ยังต้องช่วยเหลือผู้คนอีกมาก
เขาเป็นสามีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากได้เขามาอยู่เป็นเพื่อน
แต่เจ้าตาย
ท่านโดม จิตใจของนางเครียดแค้นมากท่านพี่
ข้าทรมานมานานเหลือเกิน
ข้าดูแล้ว นางน่าจะไม่สนใจบุญ เพราะอารมณ์รักโลภโกรธหลงของนางเยอะเหลือเกิน ท่านเป็นเมีย ของท่านโดมที่เท่าไหร่
ที่หนึ่งที่สอง เป็น
ท่านโดม
เมียที่สอง
อ้าวท่านโดม
นี่เมีย ที่สองของท่านหรือ
พระเจ้าค่ะ
มันเป็นเหตุเช่นนี้นี่เอง เขา
แต่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งนางพระเจ้าค่ะ
เขาก็ไม่เคยทอดทิ้งเจ้านะ
ทำไมเจ้าไม่ละความโกรธ
ตอนที่ข้าพเจ้าตาย ข้าถูกโจรปล้น เผาบ้านข้าพเจ้าตายในกองไฟ ท่านโดมไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่เคยมาดูแลข้าเลย ข้าเสียใจมากพระเจ้าค่ะ
เหตุการณ์นั้นทุกคน ข้าเข้าใจ เหตุการณ์นั้นข้าก็สลดใจยิ่งนัก
ตอนนั้นมันบ้านแตกสลายขาด
ตอนนั้นมันบ้านเมืองมันแตกสลายขาดท่านโดมก็ปกป้องแผ่นดินบ้านเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งท่าน แต่ด้วยเรา หลากหลาย วิถีกรรม โจรมันก็บุกมากระชั้นชิดมาก ท่านจงปล่อยวางเถิดสังขารมันไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายมันเกิดขึ้นแล้ว ท่านจะไม่ปรารถนาเอาบุญหรือ
เจ้าจงละความโกรธเสียเถิดนะ จงเปลี่ยนภพภูมิ
หากเจ้าไม่เอาบุญ ข้า แต่ท่านพี่ก็คงจะใช้บุญโปรดเจ้าไม่ได้ หากเจ้าไม่เอาบุญ ก็จะมีทางเลือกแค่หนึ่งเดียว ข้าต้องใช้ธนู ที่จะสลายจิตวิญญาณอันโหดเหี้ยมของเจ้าเจ้าจะเอาบุญหรือไม่
ข้าไม่เอาบุญ
ท่าน ท่านทำเขาไม่เอาบุญ
เมื่อไม่เอาบุญ
ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งเจ้าจิตวิญญาณ เจ้าจะเอาบุญหรือไม่
ข้าไม่เอาบุญข้าจะเอาท่านโดม
ท่านเอาบุญไปเถอะไม่งั้นท่านต้องไปอยู่ในหลุมดำนะ
หลุมดำเป็นเช่นไรท่านโดม
เป็นที่ทรมาน ถูกลงทันพวกดวงวิญญาณทั้งหลายอ่ะ
ข้าจะให้โอกาสเจ้าเจ้าจะเอาบุญหรือไม่ หากเจ้าไม่เอาบุญต้องได้ใช้ธนูแล้ว
เจ้าไม่มีโอกาสได้เกิดอีกหากหากเจ้าไม่เอาบุญ
เจ้าเอาบุญเถอะไปรอยุคหน้า
ยุคหน้าคือยุคอะไร
ยุคหน้าคือยุคพระศรีอาน
ยุคพระศรีอาน
มีแต่คนมีบุญทั้งนั้นหน้าตาสวยงาม ท่านเลือกเอาบุญเจ้าเลือกเอาบุญเถอะ
ยุคพระศรีอานเป็นเช่นไร
เขาไม่เคยสร้างบุญกุศลเขาไม่รู้เรื่องเลย จิตใจของเขาโหดเหี้ยมมาก
ยุคสียุคยุคสีอานเป็นยุคเสวยสุข นะ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เจ้าจะยินดีหรือไม่ข้าถามเป็นครั้งครั้งสุดท้าย
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันยินดีจะรับบุญพระเจ้าค่ะ
สาธุ เอารับบุญนะด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ให้ถอนละโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ
ขออำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองจงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ เจ้าเป็นเช่นไรเมื่อเจ้าได้รับบุญแล้ว
ข้าไม่มีความโกรธแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้สึกสบายดีขึ้นไหม
รู้สึกเย็นสบายไหม
หม่อมฉันรู้สึกสบายพระเจ้าค่ะ
เรายินดีกับเจ้ายิ่งนักที่เจ้า ละความโกรธออกเสียได้ เป็นบุญของเจ้าแล้วนะ
เจ้าก็จงโมทนาบุญกับท่านโดมเถิดในการสร้างคุณงามความดีถึงเจ้าจะหมดกายสังขารแล้วแต่เจ้าก็สามารถโมทนาสาธุกับชาติสุดท้ายของเขาได้
ข้าพเจ้ากราบขออภัยท่านพี่ท่านพี่โดมพระเจ้าค่ะ
สาธ
สาธุ
ุ
ขอบคุณท่านพญาท่านธรรมด้วยพระเจ้าค่ะสาธ
อืมุ
หน้าตาของข้าเปลี่ยนไปแล้ว ด้วยบุญ ที่ข้าได้รับเมื่อกี้นี้
ท่านทำดูสิ
อืม
พอจิตวิญญาณเขาได้บุญหน้าตาเขาก็เปลี่ยนเปรียบดังเทพชั้นงาม
ได้แล้ว
มันเป็นเช่นนี้ ท่านทั้งหลายดูไว้ จิตวิญญาณเมื่อมีบุญ ความงามก็บังเกิดข้าดีใจกับท่านนะ ที่ท่านสามารถละวางรักโลภโกรธหลงให้เบาบางได้ เพราะสุดท้ายความรัก มันก็เป็นบ่อก่อเกิดแห่งความทุกข์ถึงท่านจะรักท่านโดมมากเพียงใด แต่วันนี้ท่านตายไปแล้ว แต่อย่างน้อยจิตใจของท่านไม่ผูกอาฆาตพยาบาทเป็นสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญไปกว่านั้น ท่านสลัดมันทิ้งได้กิเลสในใจของท่าน
ละความโกรธได้ใจย่อมเป็นสุข สา
สา ธุ ขอบคุณท่านพญาธรรมพระเจ้าค่ะสาธุ
ยังมีอะไรติดค้างต่อกันอีกหรือไม่เผื่อนางไม่อยากหมุนเวียนกลับมายังโลกอีก
หม่อมฉันไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าโล่งแล้วหรือ
โล่งแล้วพระเจ้าค่ะ
เรายินดีกับเจ้าด้วยนะ
สาธุ
เจ้าก็สามารถโมทนาสาธุกับสามีเก่าของเจ้าได้ ถึงแม้ว่าสังขารเจ้าจะเปลี่ยนไปแต่ความรักแบบพรหมวิหารสี่ที่เมตตากรุณาไม่มีกิเลสที่มาผูกบ่วงกันไว้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นข้าปรารถนาให้ท่านมีสุขกายสบายใจถึงแม้จะเป็นทางทิพย์ก็ตาม ใช่ไหมท่านธรรม
ใช่แล้ว
ขอบคุณพญาธรรมพระเจ้าค่ะสาธุ